และนี่เรากำลังจะเดินทางไปรับประทานอาหารกันสองคนกับสามีนะคะ ก่อนที่งานจะเข้าตอนบ่ายสามโมงจ้า และนี่เลย บรรยากาศรอบๆและสามีเป็นคนขับจ้า เอาละทุกคนเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากค่ะ
และนี่เราก็มารับสายสะพายหนังที่สามีเอามาเอามาซ่อมนะคะ นี่ร้านนี้เลยจ้า เป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อพวกอะไรที่เป็นหนังๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อผ้า
กระเป๋านะคะ หรือกุญแจนะคะ รับซ่อม รับเอ่อรับซ่อม แล้วก็รับเย็บ หมายถึงใช่ ถูกต้อง บรรยากาศอบอุ่นมากข้างในแต่ไม่กล้าถ่ายนะคะ เพราะว่าต้องขออนุญาตแกก่อน <laughs> ก็เลยอ่ะช่างมันแนวนั้น แต่ขอถ่ายข้างนอกแล้วกันเนาะ ที่สวีเดนเขาเรียกว่า skomakeri makeri นะคะ skomakeri จะให้ดู
นี่เลยจ้า skomakeri นะคะ skomakeri น่ารักมากๆ มีมานานแล้วอยู่มานานมากทุกคน และนี่ลุดวีก้าของเรานะคะ เริ่มขยายเป็นเมืองใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยจ้า
และนี่ก็คืออาหารจากร้านโคโค่ไทยนะคะ ที่สวีเดนจ้าในเมืองของเราเองก็จะมีกับข้าวตามนี้เลยนะคะ
ผัก
น่าทานมากๆเลยทีเดียวเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน มื้อกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็นี่เลยจ้าไคลแม็กนะคะ ก็คือกระดูกหมู แล้วก็จะมีต้มยำเนี่ยเป็น basic อยู่แล้วนะคะของร้านนี่
นี่เลยจ้า นี่ก็คือต้มยำไก่ใส่เห็ดนะคะ แชมปิญอง อันนี้ก็กระดูกหมูจ้า แล้วก็ผัก แล้วก็นี่เลย แกงหน่อไม้อร่อยสุดจ้า อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ขอบอก คงเป็นเพราะเราชอบไอ้กระดูกหมูนี่แหละ แกงนี้เราก็ชอบนะคะ ชอบกินแกงกะทินะคะ อร่อยมาก
อิ่มแล้วจ้า แล้วคราวนี้ก็ไปซื้อยาให้สามีนะคะ สามีจะไปเอายาที่ร้านขายยานะคะ และเราก็จะไปซื้อซิลด้วยนะคะ
และนี่นะคะก็คือห้างที่เราจะมาเอายานะคะ แล้วก็จะมาซื้อของด้วย ไปจ้า
และนี่จ้า ของที่เราซื้อมาอันนี้ให้ลูกสาวนะคะ มาราบลู มาราบู อันนี้คือชาของเรานะคะ เอามาชิมชอบ ชอบชานะคะ แต่ยังหาชาที่ถูกใจไม่เจอ ก็ซื้อมาไว้เยอะแยะมากมาย และนี่ก็ของลูกสาวค่ะ มินิโอริโอ นี่ก็คือของสามีนะคะ เขาชอบกินคุกกี้ที่มีอัลมอนด์นะคะ ข้างใน ที่สวีเดนเขาเรียกว่า bondkakor kakor ก็คือคุกกี้นั่นแหละค่ะ และนี่นะคะ ก็คือขนมของสวีเดนนะคะ ก็คือพวกช็อกโกแลต พวกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ของสามีกับลูกอะค่ะ เราก็จะทานด้วยนะคะ แต่นานๆทีทานที แต่ครั้งนี้ไม่ทานนะคะ เพราะมันจุกคอหอย นี่จ้า มาราบลูนี่ เอมาราบลู มาราบูนะคะ ก็คือช็อกโกแลตของสวีเดนนะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ
แล้วก็นี่เลยจ้าดาม น่าจะของสวีเดนเหมือนกัน มันอร่อยดีนะคะ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง แซ่บดี ถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตนะ ก็จะมีคาราเมลกรอบๆข้างใน อร่อยมาก ต้องชิมจ้า